Wazzadu.com ห้องสมุดวัสดุออนไลน์ ทุกที่ทุกเวลา ภูมิใจนำเสนอรายการ 4 Minute Design Update Podcast พบกับนวัตกรรมแผ่นไม้พลาสวูดคุณภาพตราภูเขา จากบริษัทไทยพลาสวูด
สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะจุลเกียรติ สินชัยชูเกียรตินะครับในรายการ 4 Minute Design Update Podcast นะครับ วันนี้จะเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับมาเล่าเรื่องสบายๆให้คุณผู้ฟังเผื่อใครกำลังแต่งบ้านหรือกำลังหาเลือกซื้อบ้านเนี่ยนะครับจะได้มีหลักคิดเบื้องต้นนะครับก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบนะครับทิศทางลมอย่างไรเนี่ยนะฮะให้บ้านเราเนี่ยมีอากาศถ่ายเทห่างไกลจากเชื้อโควิดนะครับก็ต้องบอกว่าการไหลเวียนของอากาศภายในบ้านเนี่ยนะครับมันมีผลนะครับต่อการทำให้บ้านของเราเนี่ยหรือพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีสภาวะที่มันปลอดเชื้อได้มากกว่าบ้านที่มันทึบตันนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นการไหลเวียนของลมเนี่ยจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเรื่องงานสถาปัตย์เรื่องดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิดจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของเรานะครับก็ไปดูกันเลยนะครับวันนี้เอาบทความนี้มาอ่านให้ฟังใน ทีมงานของวัสดุ Encyclopedia ก็ได้ทำบทความนี้ขึ้นมานะครับปกติแล้วทิศทางของแดดเรามาดูเรื่องแดดก่อนนะฮะปกติแดดเนี่ยมันจะวิ่งจากทางซีกตะวันออกนะครับแล้วก็อ้อมไปทางใต้นะครับ เรียกว่าเป็นปริมาณหลายเดือนหรือ8เดือนเต็มนะฮะคือออกทิศตะวันออกวิ่งอ้อมใต้ไปยังทิศตะวันตกดังนั้นเนี่ยนะครับพื้นที่ที่เราเนี่ยมักจะใช้ชีวิตช่วงกลางคืนนะครับและมีผลต่อการหลับนอนของเราคือห้องนอนนะฮะห้องนอนเนี่ยดีที่สุดก็คืออยู่ในบริเวณทิศเหนือนะครับซึ่งจะมีการรับแสงแดดอ่อนๆประมาณสักช่วง6โมงเช้าจนถึงประมาณ9โมงนะฮะก็จะเป็นแดดที่ไม่แรงจนเกินไปแล้วก็เป็นทิศที่รับลมโชยนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็ไม่สะสมความร้อนในช่วงกลางคืนที่เราหลับนอนด้วยนะครับเพราะห้องนอนเนี่ยก็ควรจะต้องตั้งอยู่บริเวณทิศเหนือนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับได้แดดเช้าๆมีวิตามินดีนะครับเสริมสร้างแคลเซียมและภูมิคุ้มกันของร่างกายเราด้วยนะครับตอนคืนก็หลับสบายนะฮะอีกห้องนึงที่เราใช้ชีวิตประจำก็คือห้องรับแขกนะครับก็ควรอยู่บริเวณที่เป็นซีกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งจะเป็นการรับแดดช่วงเช้าที่ไม่ร้อนเกินไปเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นอีกทิศที่ได้รับอิทธิพลจากช่วงลมหนาวนะฮะก็เปิดช่องบริเวณนี้นะครับบริเวณช่วง หน้าที่หมดฝนเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยลมตรงนี้ก็จะโฟลว์เข้าบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ห้องอีกห้องก็คือห้องรับประทานอาหารนะครับจะรับลมจากทิศใต้นะครับก็ควรจะอยู่บริเวณตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับก็คือเพื่อให้รับลมจากทิศใต้นะครับเปิดทางเชื่อมระหว่างห้องรับประทานอาหารกับห้องนั่งเล่นเพื่อให้ลมเนี่ยโฟลว์ไปถึงทางบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนบริเวณที่เป็นโถงนะครับโถงเนี่ยเนื่องจากว่ามันเปิดตลอดเวลาส่วนใหญ่เวลาคนเข้าบ้านนะครับส่วนหน้าบ้านโถงบ้านจะเปิดตลอดดังนั้นเนี่ยควรเป็นทิศที่มีการรับลมนะครับได้มากที่สุดนั่นก็คือทิศบริเวณทิศใต้นะครับซึ่งทิศใต้เนี่ยจะเป็นทิศที่มีลมเนี่ยเรียกว่าลมประเทศไทยส่วนใหญ่ก็โฟลว์จากทางใต้ขึ้นไปยังทิศเหนือนะครับดังนั้นเนี่ยในทิศทางของลมก็จะมีผลมากในโดยเฉพาะถ้าเราสร้างบ้านที่หันหน้าไปทางทิศใต้หรือตะวันตกเนี่ยมีโอกาสรับลมธรรมชาติที่เข้าจากบริเวณหน้าบ้านที่ถึงประมาณ8เดือนจาก12เดือนนะครับก็จะทำให้เกิดการถ่ายเทของอากาศได้ดีกว่าแล้วก็ลดความเสี่ยงในการสะสมเชื้อโรคนะครับทำให้บ้านเราเนี่ยเย็นสบายและปลอดโปร่งนะครับเพราะนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่คิดว่ามันใกล้ตัวเรานะครับแล้วก็ทำให้เรามีความรู้ในการออกแบบบ้านตกแต่งบ้านนะครับการเลือกพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับคุณภาพชีวิตของเรานะครับก็บทความอื่นๆไปติดตามได้นะครับในวัสดุ Encyclopedia ซึ่งจะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ฟังเสมอนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในตอนหน้าสวัสดีครับ
Wazzadu.com ห้องสมุดวัสดุออนไลน์ ทุกที่ทุกเวลา ภูมิใจนำเสนอรายการ 4 Minute Design Update Podcast.